เมื่อผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องเนี่ยไม่ทำตามคำสั่ง แก้ปัญหาแบบนี้ อันดับแรกนะคะ เราไม่ควรตัดสินค่ะ ไม่ตัดสินว่าเขาไม่อยากทำเขาไม่ทำตาม เขาไม่เต็มใจ หรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่งเหล่านี้มันคือการคิดลบและตัดสินเขาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ เมื่อคุณคิดลบตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ย บรรยากาศอื่นๆ การแสดงออกพฤติกรรมอื่นๆของเราจะแสดงออกไปในทางลบ และเมื่อคนที่เขารับสารจากเรานะคะ เขาจะได้รับพลังงานลบๆเหล่านั้นไปด้วย แต่สิ่งที่หัวหน้าควรทำนั่นคือการถามค่ะ ถามตรงๆว่าเขาทำถึงไหนแล้วนะติดขัดปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า เพราะบางครั้งนะคะ เขาลืมหรือติดขัดปัญหาแต่เขาไม่กล้ามาถาม หรือเขากำลังหาข้อมูล หรือกำลังดำเนินการอยู่ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนทำงานช้า หรือว่าขาดการวางแผนที่ดีมันเลยทำให้งานออกมาช้า ดังนั้นการถามมันคือสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่าเขาติดตรงไหน เขาลืม หรือว่าต้องการความช่วยเหลือยังไงบ้าง แล้วเราก็ไปเติมเต็มในส่วนของตรงนั้น และหลังจากนั้นคุณเชื่อไหมคะว่างานมันจะได้แบบ โฟลว์เลย ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณถามแล้ว เขาตอบกลับมาดูเหมือนว่าเขาไม่โอเค เขาไม่ต้องการทำและไม่อยากทำ แต่ถ้ามันคือหน้าที่ให้เราใช้วิธีการมอบหมายงานโดยที่มีหลักฐานเอกสารให้เซ็นรับทราบนะคะ ถ้าเราพูดคุยกัน มอบหมายกันนะคะและไม่ได้รับความร่วมมือไม่มีการปฏิบัติตามคำสั่งหรือว่าตามหน้าที่ เราเองก็จะต้องทำตามหน้าที่ตามบทบาท ในฐานะที่เราเป็นหัวหน้าอย่างเป็นทางการด้วยการมีเอกสารหลักฐานนั่นเองค่ะ